เปิดโมเมนต์อบอุ่นปู่ย่าตายาย โอบอุ้มน้องแฝดหญิง ลูกออยบีมครั้งแรก เป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่เต็มตัวแล้วสำหรับออยอฏิพรณ์และสามีนักร้องนักแสดงหนุ่มบีมกวี ที่วานนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกห้า มามี่ออยได้คลอดลูกสาวฝาแฝด โดยพ่อบีมได้โพสต์ภาพอวดหลังคลอด เผยโฉมลูกสาวฝาแฝดลงอินสตาแกรมซึ่งล่าสุดโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์โมเมนต์คุณปู่คุณย่าและคุณตาคุณยาย มาเยี่ยมมาอุ้มรับขวัญหลานอย่างน่าเอ็นดู ดูอบอุ่นและละมุนมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ